สวัสดีค่ะ วันนี้มิ้นจะพามาดูคอนโดให้เช่าโครงการ Aspire asoke ratchada ใกล้ เอ็ม อาร์ ที พระรามเก้าค่ะ โดยตัวห้องนะคะก็จะมีขนาด ห้าสิบ ตารางเมตร สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ เปิดเข้ามาค่ะก็จะมีโซนทานข้าว สี่ ที่นั่ง ถัดมานะคะก็จะเป็นโซน Living Room มาแบบ Fully Furnished ค่ะ มีทั้งโซฟา พรม และทีวี และโต๊ะกลางแบบกลมค่ะ ในส่วนถัดมานะคะก็จะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ มาพร้อมเตียงขนาด ห้า ฟุต ภายในห้องมาพร้อมกับโต๊ะเครื่องแป้ง และกระจกทรงกลม พร้อมตู้เสื้อผ้าที่ด้านข้างมีชั้นเก็บของสามารถเก็บของได้อย่างจุกๆเลยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นห้องน้ำที่เปิดได้จากห้อง Master Bedroom และห้องทานข้าว และห้องน้ำเขาก็ยังแถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะ กลับมาที่โซนตรงกลางค่ะ ห้องฝั่งฝั่งซ้ายก็จะมีห้อง Second Bedroom ค่ะ มาพร้อมเตียงขนาด สามจุดห้า ฟุต โต๊ะทำงานและตู้เสื้อผ้าค่ะ มาต่อกันที่โซนครัวค่ะ จะมีประตูกั้นมาให้และตู้เย็นขนาดใหญ่ ใครที่ชอบทำอาหารต้อง love สิ่งนี้แน่นอน ต่อมาเป็นโซน sink ค่ะ เขาก็จะ built-in ชั้นวางและตู้เก็บจานมาให้ ยังมาพร้อมกับเตาไฟฟ้าที่ดูดควันและไมโครเวฟให้อีกค่ะ มาในส่วนของโซนสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือโซนซักล้างนั่นเอง เขาก็จะมีประตูปิดให้ทำให้ห้องดูเรียบร้อยมากขึ้นค่ะ โดยรวมเนี่ย ตัวห้องเขาจะตกแต่งเป็นโทนสีเบจและสี rose gold เป็นหลัก ใครที่เป็นสายคอนเทนต์ต้องถูกใจห้องนี้แน่นอน โดยห้องนี้จะปล่อยเพียง ยี่สิบเจ็ด ใบเทาต่อเดือน ใครสนใจติดต่อเบอร์โทรท้ายคลิปได้เลย